สวัสดีครับเพื่อนแฟนเทียเป็นและเพื่อนแฟนวันพีชทุกคนด้วยนะครับผมแกะโชจากระรองเราใน EP นี้จะมาทำการแกะ One Piece Card Game volume ที่ 2 เป็นหน้าคิดนั่นเองครับทุกคน เสียงเริ่มหายมารีวิวต่อจากเมื่อกี้ ใหญ่มากโคตรดีอะทุกหน้ามันดูนะหน้าตาโรคจิตจ้า ต่ออีสานคุรน แม่งเท่จัด โอเคครับทุกคนก็เมื่อกี้ผมได้ทำการรีวิวรูฟี่ไปนะครับผมคลิปที่แล้วต้องเรียกว่าคลิปที่แล้วเดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวรู้ <laughs> โอเคให้แล้วผมได้ทำการรีวิวรูฟี่ไปนะครับซึ่งก็แต่ละการ์ดก็มีความสวยของมันอยู่นะครับต่อมาจะเป็นของคิดซึ่งของคิดเนี่ยน่าจะเป็นพวก ลูกี้ใช่ป่ะยุคที่เลวร้ายที่สุดโจรสลัดยุคที่เลวร้ายที่สุดซูเปอร์โนวานะครับน่าจะเป็นอันนั้นนะครับส่วนลูฟี่เมื่อกี้นี่จะเป็นกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางทั้งหมดนะแต่อันนี้น่าจะเป็นพวกคิดพวก คิลเลอร์อะไรพวกนี้นะครับผมรออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนี่ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นคิด สวยนะ ก็จะมีรอกับคิดนะครับผม โอเคถูกต้องตามบริกาสิทธิ์นะจ้า โอเคมาแกะกันเลยดีกว่านะครับผมเราจะมาทำการแกะกันทุกคน ตรงนั้น คือ แกะทีไรก็รู้สึกเสียวทุกทีเวลาใช้คัตเตอร์แกะเนี่ยกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอันนี้ก็เหมือนเดิมครับวิธีการเล่นเหมือนเดิมครับวิธีการเล่นแล้วก็สนามนะครับเหมือนเดิมต่อมาใน deck นะครับนี่เป็นแบบนี้โลแล้วก็คิดนะครับผมอ่ะเรามาดู deck ในคิดก่อน deck <laughs> ของคิดก่อนนะครับผมว่ามันมีอะไรบ้างนะจ๊ะนะ ต้องค่อยๆแกะเราจะแบบ แกะแบบเร่งๆรีบๆไม่ได้มัน จะขาดมันจะเจ็บ โอเคมานะครับก็ครั้งที่แล้วผมไม่ได้ดูข้างหลังว่าการ์ดของคิดมันการ์ดของลูฟี่มันเป็นสีแดงเนาะการ์ดหัวการ์ดเรือธงหรือการ์ดอะไรสักอย่างเนี่ยนะมันจะเป็นสีแดงนะครับผมนี่ โอเคต่อมาจะเป็นนักบวชอูรุสนะครับ2ใบอ่ะทำไมมี2ใบไง นี่คืออะไรอ่ะไม่เข้าใจเลยจริงมี2ใบนะครับข้างหลังเป็นสีน้ำเงินอันนี้พวกการ์ดธรรมดาน่าจะเป็นสีน้ำเงินป่ะทุกคน น่าสี ขาวๆนี้น่าจะเป็นพวกกับดักอะไรอย่างงี้ป่ะนะครับผม โอเคมาต่อมาเป็นคิลเลอร์นะครับคิลเลอร์ก็มี2ใบเหมือนกันนะครับผม ต่อมาเป็นฮอคินอย่าลืมชื่อฮอคินนะครับฮอคินก็จะมี2ใบเหมือนกันพลัง 6,000 เลเวล5หรอหรือว่ายิ่งตรงนี้สูงก็จะยิ่งเยอะหรือเปล่าวะอันนี้ไม่รู้เลยทุกคน ต่อมาเป็นคิดโอ้ คิด7เลเวล7เหรอเลเวล7พลัง 7,000 เหรอเอ้ย ทำไมของลูฟี่มันไม่มีวะ ทำไมของลูฟี่อันแรกมันไม่มีตัวคิดอย่างนี้หรือว่ามันแถมมาอะไรวะเฮ้ยทำไมมันดูแบบเฮ้ยมันดูเท่ทำไมมันดูเท่กว่าไม่เข้าใจงงนะครับต่อมาเป็นเดรกนะครับผมเดรกเลเวล4เหรอเลเวล4 5,000นะครับผม ต่อมาก็จะเป็นตอนที่สโมเกอร์ สู้กับรอที่ พังฮาซาร์ดโอเคน่าจะพังฮาซาร์ดใช่ปะถ้าจำไม่ผิดน่าจะพังฮาซาร์ดครับอันนี้ ต่อมาเป็น อะไรวะเนี่ยคิดเหรอต่อมาเป็นตัวคิดเหรอเนี่ยอันนี้ตัวอะไร คิดเหรอ ใช่คิดหัวอย่างนี้คิดนะครับผมเป็นคิดที่น่าหยุดลูกกระสุนหยุดที่ไหนอ่ะหยุดที่ไหนดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า น่าจะหยุดที่ทิลปาร์คปะ ไม่ใช่ทิลปาร์คอะไรวะไอ ชาบันดี้ใช่ปะหยุดกระสุนที่ชาบันดี้ปะไม่รู้ช่างแม่งอันนี้ถูกไม่ถูกใครบอกด้วยฉากเนี้ยลืมไปแล้วนะครับผม ต่อมาจะเป็นฮอคินนะครับผม อันนี้ฮอคินในฉากไหนวะ โอ้ อันนี้ฮอคินที่อยู่ในไหนอะทุกคน ขี่พวกสัตว์อย่างนี้น่าจะอยู่ที่วาโนคุนี้ปะอยู่ที่วาโนะปะอันนี้น่าจะวาโนะนะครับต่อมาก็จะเป็นการ์ดบวกอะไรไม่รู้ 1,000 น่าจะบวกพลังหรืออะไรสักอย่างไงเหรอทุกคน อันนี้ยังไม่รู้นะครับผมเพราะรีวิวต่อจากเมื่อกี้ <laughs> โอเคมา เซตแรกผ่านไปแล้วนะครับผมต่อมาเป็นเซตต่อมาอันนี้จะเป็นรอนำนะอันนี้ตัวรอ เป็นรอที่นำอยู่ข้างหน้านะครับผม มา ดูอันแรกนะครับเป็นรอ2ใบนะครับผม เลเวล5พลัง 6,000 นะครับ ต่อมาก็จะเป็น วีโต้ ก็จะเลเวล3 5,000เนาะ4ใบนะครับวีโต้นี่ ต่อมาก็จะเป็น ใครวะ บอนเน่ <laughs> เบสคาร์บอนเน่ไอ้เหี้ยจำชื่อลูกน้องได้จำชื่อลูกพี่ไม่ได้เฮ้ย เบนคาร์บอนเน่นะครับผมคาร์บอนเน่เบสครับผมคาร์บอนเน่เรียกคาร์บอนเน่แล้วกันนะครับผมมีทั้งหมด4ใบเลเวล1นะครับผม 1,000 นะผมเรียกเป็นเลเวลแล้วกันนะ ต่อมาเป็นโคบี้ ทำไมมีทหารเรือด้วย <laughs> โคบี้นะครับผมเลเวล4เลือด 6,000 พลัง 6,000 นะครับผมต่อมาเป็นจิวเวลรี่บอนนี่นะครับผมบอนนี่ พลัง 1,000 นะครับเลเวล1นะจ๊ะต่อมาเป็นอาพูสคราฟอาพู นะครับผมอาพูมีพลังอยู่ที่ 3,000 เลเวล2 4ใบนะครับผมต่อมาเป็นตัวนี้ชื่ออะไรวะ ลืมชื่ออะ ลูกน้องคิดอะไอตัวนี้ชื่ออะไรวะ อ๋อตัวพ่นไฟได้ชื่ออะไรวะไฟเยอร์อะไร ไอ้เหี้ยจำชื่อไม่ได้อ่ะลูกน้องคิดอ่ะไอ้เหี้ยจำชื่อไม่ได้ เลเวล2พลัง 4,000 นะครับผมโอเคต่อมาเป็น เบโปะนะครับผมเบโปะเลเวล1พลัง 3,000 นั่นเองนะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้ครับผมก็ตัวเด่นๆก็จะเป็นตัวโลเนาะที่เป็นแบบไอ้วิบับนะครับแล้วก็จะเป็นคิดที่เป็นหัวการ์ดนะครับผมแล้วก็จะเป็นคิดอีก2ใบ ที่เป็น เหมือนกับคิดตอนใช้พลังอยู่นะครับผมซึ่งจะวิบบับหมดเลยนะครับผมอันนี้ว่าไม่รู้ว่าทุก deck เป็นเหมือนกันหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่ deck ผมถ้าเป็นแค่ deck ผมก็แสดงว่าผมได้ rare มาใช่ไหมแต่ว่าถ้าไม่ใช่ก็แสดงว่ากูคิดเองนะครับผม <laughs> โอเคก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ไปด้วยนะครับผม คลิปต่อไปก็จะทำการรีวิว deck ไคโดต่อนะครับผมลืมติดตามกันนะทุกคนโอเคเราวันนี้ไม่มีอะไรจริงแล้วบายบีมาตอนนี้